ก็สวัสดียามเช้าครับผมก็อยู่แถว นาโคก ครับสมุทรสาครมา เราจะไปเทสกระพงวังกันนะครับวังนี้เคยตกมาแล้วเมื่อประมาณ สามปีที่แล้วนะ วังเก้าสิบไร่นะครับ บ่อนี้แบบสุดจริงนะครับ มากับเป็นเกียงสองคนนี้
อีกแล้ว
อีกแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้แบบ สะใจเหมือนสามปีที่แล้วหรือเปล่านะ ก็ อยากให้ปลาดีนะ เนี่ยวังผู้ใหญ่
ไปทางทิศใต้ไปตามถนนสมุทรสาคร สองศูนย์ศูนย์ห้า
เราต้องเลี้ยวขวาจะไม่ผิด
ค่ายอยู่นี่
ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราไป
ไปไปเจอกันที่บ่ออีกที ครับผมก็สวัสดีครับเรามาอยู่กันที่วังที่เราจะเทสกันวันนี้นะครับวังเก้าสิบไร่ในตำนานนะครับ ปลากระบอกเต็มเลย นู่น เดี๋ยวไปลุยกันเดี๋ยวไปลุยกัน สวัสดีครับเราอยู่ที่วังเก้าสิบไร่นะครับแถวนาโคกนะครับวันนี้ จะมาตกกระพงกันนะครับ คันที่ใช้ Bison เอ็กซ์ สาม ห้าท่อนนะครับรอกสไปเดอร์สาย Bison พี อี สอง นะครับ แล้วก็อันนี้ อีกคันนึงครับเอาไว้ตีไกล cast ไกลๆนะครับเป็น Bison Squid นะครับแปดฟุตหก อันนี้เอาไว้ เล่นงานเบานะครับระยะไกลจริงๆนะครับแล้วก็คันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ แปดฟุตหกเหมือนกันนะครับแปดสิบเจ็ดจะเป็น Bison S2 นะครับคันนี้ เอามาหวดประสาทโดยเฉพาะ เหยื่อประสาท นี่ตกกระโพง
แขกรับเชิญมาจากอเมริกานะ โอ้ยังพูดน้อยแต่ต่อยหนัก
โปรนะฝีมือ
มือคนนี้ต้องยอม
กิปเปอร์
อุ้ยไซส์สวยครับ
ตัวนี้ต้องมีสี่โลห้าโลมั้ง ขึ้นไหน
โอ้โหออกมาซ้อเลยครับ มิดนะ
เลือดแล้ว เลือดแล้วหนึ่ง
ปง
นี่ครับ อุ้ยโอ้แรงดีจัด
เออรู้เรื่อง
จับใช่
ปลาบ่อนี้มันไม่อ้วนมาก ใช่ใช่ มันไม่อ้วนมากนะผมที่บอกผมก็ไม่อ้วนมากนะพี่
แต่เนื้ออร่อยมาก
มันมันมันดูเหมือนว่ามันมันเห็นแบบ
ยืนมาข้างหน้า โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งนะยังยัง
ทีครับเขาขออีกทีนึง
ยัง ขอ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 
อ่าตัวนี้ครับ โต๊ะเอียงครับ โทรศัพท์โทรศัพท์ นึกจะกินก็กินเชอะ ถ่ายถ่ายคลิปนะเอียงเอียงถ่ายคลิปนะ พงครับไซโล วังเก้าสิบไร่ที่น้าออมจะเปิดนะครับ วันที่แปดกันยายนนะ ตีใกล้ๆนะครับ ไซส์ประมาณนี้ โลกว่า
เบียร์นี่ยิ่งหนักเลย ไอ้เกาอ่ะ ใช่ ไอ้อะไรอ่ะ ผมว่าเป็น หายเลย
หัวเชือกแม่งเข้า ระหว่างซอกเขา
จบเลย <laughs> ติดเหยื่อติดนี่จบเลยนะ
อ๋อที่มันเหมือนใบมะละกอ
ปลาก็ไม่ได้ เหยื่อก็เสีย
ยางมันต้ม ยาง
เปิดเปิดอยู่ครับเปิด Bison เอ็กซ์ สาม
หน้าหัวหน้าเผ่า
เดือดตรงนี้มันเดือดดีจริงๆ
โอ้ไฟนี้หมุน
อุ้ยหลุดพอดีพี่
โอ้ย
โทษทีที่โทษโทษโดนไหมครับ ไม่ กินอยู่ใกล้เลยวะ Bison เอ็กซ์ สามครับ โอ้ยเฮ้ยกัดไม่โดนวะมันจะอมอยู่แล้ว โอ้โหเบ็ดง้าง อืม แล้วตรงไหนวะ โอ้โห โดนเหมือนกัน กินคู่ครับกินคู่ครับ เหมือนกันเลย ใส่สิบสักตัวดิ กินคู่ครับสองคนเลย กระดี่ต้อมวิป สีส้มยี่สิบเอ็ดกรัม คัน Bison เอ็กซ์ สาม โอ้โห เต็มปากครับกินจริงๆนะครับอันนี้มันกินนะ ไม่ใช่เกี่ยวนะ อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะ เอาอย่าลืม gripper
ไม่มีมั้ง
อ่ะหนึ่งตัวครับนี่ อันนี้อีกหนึ่งตัว tester Bison ครับผม เนี่ย Bison เอ็กซ์ สาม กับอีกคัน เอส โฟร์ นะครับงานกระพง คันตีปลอมสวยๆไว้ใจได้เลยเนี่ย นี่ ดูโอดูโอไปไหนมีมันสองคนนี้ โอ้ดูดิ นี่ดูตัวนี้ สี่ห้าสี่ห้าว้าวมันเจ็บ ไปไหนอะ ฮะ กลับตัวดิ มาอีกตัวนะครับ เอาอะไรมาด้วยล่ะ ฮะ ขันหัก ขันอะไรอ่ะ
ในตำนาน
อีกแล้วคอนเทนต์อีกแล้วครับ
มันเป็นกระแส
อันนี้อะไรอ่ะโอเปนซีเหรอ ไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมซาดิส
ไททู
ซาดิสก็หักครับ ขันอยู่ข้างล่างครับ คนเยอะอยู่ข้างบนโอ้ มันใสสวยวะเนี่ย
จังหวะ งัดมันส่วนพอดีไง จังหวะงัดปุ๊บส่วน
โอ้ตัวใหญ่ว่ะ
งัดปุ๊บส่วนปั้ง
อ้าว
รุดแล้ว
โหโชคดีเนาะ นี่ครับ เทสวันนี้ นี่คันอะไรอะ
ไททู
ไททูไปแล้วครับ
ไททูก็หัก
เพื่อนทัวร์นาเมนต์ครับไม่เหลือ <laughs> เหลือแต่ Bison ตอนเนี้ยที่ไม่หัก พอหรือว่าไง
พอตกพื้นแล้วก็ยกมาแล้วกอมาเลยไม่ต้องกระดกเลย กอเรียบมาเลยกอตึกๆเราปล่อยเลย ปล่อยให้ไป เมื่อกี้พอพอตึกๆเราปล่อยให้ไปพอไปเราจังหวะลมพัดมันก็ออกเหมือนกันไง เรียบร้อย ปังเลย
ปังเลย
เออปังปัง
อืมเห็นโดดอยู่ แม่ปลาลงน้ำเหรอ เฮ้ย ถูใหญ่ อยู่นี่หมดเลยนะวะเนี่ย โอ้ย ไม่ได้ปล่อย กัด ตึก นี่ไงโหสูตรนี้ติดจริงๆเอี้ยง เล่นได้แล้วครับ วัดเต็ดก็เล่นเลย อยู่ตรงนี้เนี่ย Bison เอ็กซ์ สาม ครับกับงานกระพงนะครับ แล้วก็ รอก Spider X สาย พี อี สอง เบคอีวิว ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ ตัวครับ มีเชือกไหม โอ้โหลงกินเลยเว้ย ก็ดีต้อมวิบ ลงปุ๊บกินเลยกระพงอะ โอ้โห สีแดงครับ กระพงก็ได้กระสูบก็ดี <laughs> คัน Bison Squid นะครับเอามาใช้ งานกระพงได้นะครับเพราะว่าทำระยะได้ดีนะก็สาย พี อี หนึ่งจุดห้า Black Evil นะครับ ลอก Bison Spider Black Edition เลยไปเลยเลย มาแล้วครับ งานกระพงใช้ได้นะครับกระดี่ต้อมวิปแล้วก็คัน Bison Squid นะครับผมแปดฟุตหกนะ เป็นคันตกหมึกนะจริงๆคันตกหมึกแต่เอามาตกกระพงได้นะเพราะว่า ความยาวมันเยอะนะครับแล้วก็ทำระยะได้ดีนะครับ ใส่สายเล็กๆนะครับ พี อี หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เงี้ย ตีไกลทำระยะสบายครับ ดูสายปลากันหน่อย โอ้โหวิ่งไม่หยุดครับ สายเล็กก็ค่อยๆเล่นหน่อยนะครับ โอ้โหเข้าคาง เต็มคอ อ้าว
อย่างใช้เหยื่ออะไร
เหยื่ออะไรเหยื่อกระสุกวิ่ แรงดีชิบหาย เหยื่ออะไรอยู่ในซอกคอมันเนี่ย ดีต้มวิบครับ ยี่สิบเอ็ดกรัมนะครับ โห สวย อุ้ย มันวิ่งมา อืมนี่ตีไปทางนู้น กะดี กะดี กะดีต้อมวิป Bison Squid ครับ แปดฟุตหก โอ้โห กระดี่ต้อมวิป ดูมันโดดดูมันโดด สายสามครับ โอ้โหกระดี่ยี่สิบเอ็ดกรัม เต็มคาง เต็มคาง นี่ครับกินจริงครับใช้จริงกินจริงนะครับ สองตัวติดติด นี่ คัน Bison Squid นะครับ รอก Black Edition สาย หนึ่งจุดห้า Black Evil เออนึกว่าจะกลับแล้ว เว้ยเว้ย พูดไม่ทันขาดครับ โดดโดด โอ้
ทีเดียว เยี่ยเยี่ยนักเป็นเนี้ย
อันนี้เหรอ อ๋อ
เยี่ยนักเป็นเนี้ยพอได้สะบัด
มันมีแรง เสียดาย เฮ้ยสากปะวะ ถ่ายคลิปหน่อย กระดี่ต้อมวิป โอ้โหเฮียมึงตอร์ปิโดหรือไงวะไอสัตว์ กระดี่ต้อมวิปครับ <laughs> กระสูบไม่ตกก็มาตกกระพง กระพงก็ไม่ตกตกปลาสาก
อย่าไปออกกะหรี่ต้องวิบ
หัวขาดอย่างเดียว ใสสวยด้วย โอ้จิ้มตาเบ้าตาโอ้สบายแบบนี้ Bison เอ็กซ์ สาม ทำไงนี่ได้ไหม นี่ สวยสวยสวยพี่เติม อันตรายอันตราย อันตราย อีต้องวิบ ตัวเดียว ปลาสามตัว ครับ แสนอีกสาม ในช่องนี่แหละ ความกินแล้วจะเอามันไม่ได้ พุ่งเร็วกินนี่ วิ่งปี โอ้โห เหยื่อลงพื้นไม่กัดเลย โอ้เหี้ยหลุด ไอ้ซาก โอ้โห หลุดไปแล้ว
ไปแล้วครับ กลับแล้วนะครับ มา test ปลานะครับ ก็ ตัวดีนะครับวังนี้แล้วก็เปิดตกไปแล้วด้วย ก็ เปิดตกวันตกก็เยอะนะครับนะไซส์ดีๆนะครับ ก็มา test ก็ได้ประมาณสักห้าตัวนะครับนี่ นี่สามแล้วเพื่อนได้อีกนะครับ ก็เจอกันทริปหน้าครับผม บ๊ายบายงานกระพง